สมัยกรีก ประวัติของดนตรีกรีกโบราณตั้งแต่เริ่มต้น ถึง สามร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช เมื่อวัฒนธรรมของกรีกแยกเป็นสองสาย กล่าวคือ สายที่หนึ่ง ทางตะวันออก และสายที่สอง ทางตะวันตก ลัทธิกรีกซึ่งยกย่องดนตรีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถใช้ในการชำระล้างบาปและมลทินทางจิตใจได้ สามารถรักษาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ นอกจากนี้ดนตรียังได้รับการยกย่องเป็นศิลปะชั้นสูง ควรแก่การศึกษาวัฒนธรรม
สมัยโรมัน หลังจากกรีกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันใน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสตศักราช อาณาจักรโรมันรับเอาวัฒนธรรมการดนตรีของกรีกไปทั้งหมด โดยมิได้มีการพัฒนารูปแบบของดนตรีไปสักเท่าไหร่นัก ยังคงใช้รูปแบบการร้องเสียงเดียว ซึ่งเรียกว่าแพนซอง หรือแชนต์ โดยมากแล้วแต่ละแห่งจะคำนึงถึงผลของการปฏิบัติมากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบที่รับมาตายตัว จากกรีกโบราณผ่านเข้าสู่ยุโรปเปิดเผยให้เห็นถึงดนตรีที่มีค่ายิ่งเพราะทฤษฎีเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แห่งเสียงอะคอสติก ที่กรีกปูทางไว้ให้หลายเรื่องเช่น การกำหนดคุณสมบัติและระเบียบของเสียง ระบบเสียงที่ก่อให้เกิดบันไดเสียงต่างๆ หลักในการจัดหมวดหมู่ของลีลาหรือจังหวะ หลักเบื้องต้นในการประดิษฐ์เครื่องดนตรี ระบบบันทึกสัญลักษณ์ทางดนตรีรวมทั้งทำนองเพลงเก่าๆที่สะสมไว้หลายล้วนมีผลดีต่อการพัฒนาดนตรีตะวันตก
สมัยกลาง ยุคนี้มีช่วงเวลาที่ยาวนานถึง หกร้อย ปี แบ่งเพลงออกได้เป็นสองแบบคือ เพลงเพื่อความบันเทิง มีนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมายที่ประเทศฝรั่งเศสและประเทศเยอรมนี ส่วนเพลงเกี่ยวกับศาสนายังมีทำนองเดียว แต่ยุคนี้เริ่มมีการประสานเสียงอย่างง่ายที่เรียกว่าออร์กานุม ขึ้นมาในสมัยนี้นิยมร้องในพิธีกรรมที่เรียกว่าโมเตต และเพลงพิธีศาสนาเรียกว่าแมส โดยโมเตตจะมีท่วงทำนองที่สั้นกว่า แต่เพลงทั้งสองจะมีเนื้อร้องเป็นภาษาละติน เจริญมากในประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี ยุคนี้มีการบันทึกโน้ตดนตรีในระบบสากลแล้ว โดยพระชาวอิตาลีชื่อกวิโด เดอาเรโซ หรือบางตำราอ่านว่าไกโด ซึ่งเป็นต้นแบบของโน้ตตามที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน และเริ่มใช้เครื่องดนตรีประเภทลูตหรือซึ้งเคาะตามเสียงร้อง เครื่องดนตรีที่ใช้ในยุคนี้ เครื่องสายที่บรรเลงด้วยคันชักได้แก่ ซอวิแอล ขนาดต่างๆ ซอริแบก ซึ่งตัวซอมีทรวดทรงคล้ายลูกแพร์ และซอทรอมบามารินา ซึ่งเป็นซอขนาดใหญ่ มีสายเพียงสายเดียว หรือถ้ามีสองสายก็เทียบเสียงระดับเดียวกัน และผู้บรรเลงจะต้องยืนสีซอ เครื่องสายที่บรรเลงโดยการใช้นิ้วได้แก่ ลิว เครื่องเป่าได้แก่ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ ปี่ชอม แตรฮอร์ป และทรัมเป็ต
ยุคเรเนซองส์ คำว่าเรเนซองส์ แปลว่าเกิดใหม่ ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่ปัญญาชนในยุโรปได้หันความสนใจจากกิจการฝ่ายศาสนา จากยุคกลางมาสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ลักษณะของดนตรีในยุคนี้ได้มีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบมากขึ้น ลักษณะการสอดประสานทำนองยังคงเป็นลักษณะเด่น เพลงร้องยังคงเป็นที่นิยม ส่วนเพลงบรรเลงเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก และนอกจากนี้ยังนิยมการขับร้องประสานเสียงที่แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเสียงร้องของผู้หญิงสองกลุ่ม คือ กลุ่มเสียงโซปราโน ผู้หญิงเสียงสูง กับกลุ่มเสียงอัลโต้ ผู้หญิงเสียงทุ้มต่ำ และกลุ่มเสียงร้องของผู้ชายอีกสองกลุ่ม คือ กลุ่มเสียงเทเนอร์ ผู้ชายเสียงสูง กับกลุ่มเสียงเบส ผู้ชายเสียงต่ำ ส่วนใหญ่เป็นเพลงที่มีเนื้อหาสรรเสริญบุคคลสำคัญ เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ในยุคนี้คือเครื่องสายที่บรรเลงด้วยคันชัก ได้แก่ ซอวิโอ ซอริแบก ลูต เวอร์จินัล คลาวีคอร์ด ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ ปี่ชอม แตรทรัมเป็ต และแตรทรอมโบนโบราณ
สมัยบาโรก ยุคนี้สะท้อนให้เห็นกระบวนการแบบฉบับเฉพาะตัวของยุค เน้นความโอ่อ่า หรูหรา และฟุ่มเฟือย เน้นความสม่ำเสมอของจังหวะทำนอง เป็นแบบทำนองเดียวสั้นๆ เครื่องดนตรีเริ่มมีมาใช้มากขึ้นเพื่อให้เกิดสีสันและอรรถรสในการรับฟัง ที่เห็นเด่นชัดคือใช้เสียงกระหึ่มของออร์แกนผสมเครื่องดนตรีอื่นๆ เล่นคอกับเสียงร้องของกลุ่มนักร้องประสานเสียง ในช่วงหลังเริ่มมีเครื่องลมไม้และเครื่องสายเพิ่มเข้ามา และในยุคนี้ยังมีการเริ่มใช้บันไดเสียงเมเจอร์และบันไดเสียงไมเนอร์แทนโหมดหรือหมวดเสียง นิยมการสอดประสานทำนอง มีการพัฒนาการบันทึกโน้ตเหมือนกับแบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ ยังเริ่มหันมาสนใจการกำหนดอัตราความเร็วช้าและองศาความดังเบาในบทเพลง สังคีตกวีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ได้แก่ อันโตนิโอ วิวันดี ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกในการประพันธ์เพลง โดยเฉพาะเพลงประเภทคอนแชร์โตที่มีลักษณะการบรรเลงเครื่องดนตรีโต้ตอบกันระหว่างกลุ่มใหญ่กับกลุ่มเล็ก โยฮัน เซบาสเตียน บาค เป็นสังคีตกวีผู้ยิ่งใหญ่ในยุคบาโรก ซึ่งมีผลงานส่วนใหญ่ใช้สำหรับพิธีการทางศาสนา นอกจากนี้นั่นนั้นยังมีเกออร์ก ฟรีเดริก แฮนเดล หรือจอร์จ ฟรีเดริก แฮนเดล ผู้มีผลงานเพลงร้องทางศาสนาคือ มัสไซอะ และเพลงประเภทโอราโตริโอ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกในสมัยบาโรกนี้ การบันทึกตัวโน้ตได้รับการพัฒนามาจนเป็นลักษณะการบันทึกตัวโน้ตที่ใช้ในปัจจุบัน คือการใช้บรรทัดห้าเส้น การใช้กุญแจซอล กุญแจฟา กุญแจอัลโต้ และกุญแจเทเนอร์ มีการใช้สัญลักษณ์ตัวโน้ตและตัวหยุดแทนความยาวของจังหวะและตำแหน่งของตัวโน้ตบรรทัดห้าเส้นแทนระดับเสียง และยังมีตัวเลขบอกอัตราจังหวะ มีเส้นกั้นห้องและสัญลักษณ์อื่น ๆ เพื่อใช้บันทึกลักษณะของเสียงดนตรี
สมัยคลาสสิก ยุคนี้ตรงกับสมัยประธานาธิบดีจอร์จ วอชิงตัน เป็นช่วงที่เกิดการปฏิวัติขึ้นในสหรัฐอเมริกา ยุคนี้จะแยกดนตรีทางศาสนาและดนตรีเพื่อความสุนทรีย์ออกจากกัน ไม่นิยมการสอดประสานทำนองแบบลีลาประสานทำนอง แต่หันมาเน้นทำนองหลักทำนองเดียว และใส่แนวเสียงประสานเพื่อเน้นให้นองหลักมีความไพเราะยิ่งขึ้น มีการกำหนดรูปแบบของเพลงที่เป็นแบบแผน เช่น เพลงซิมโฟนีและเพลงคอนแชร์โต มีเครื่องดนตรีได้รับการพัฒนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเปียโน มีการผสมวงที่แน่นอน เช่นวงแชมเบอร์ประกอบด้วยเครื่องดนตรี สองถึงเก้า ชิ้น วงออร์เคสตราประกอบด้วยเครื่องดนตรี สี่ กลุ่มใหญ่ได้แก่กลุ่มเครื่องสาย กลุ่มเครื่องเป่าลมไม้ กลุ่มเครื่องเป่าลมทองเหลือง และกลุ่มเครื่องกระทบ การแสดงอุปรากรเป็นที่นิยมมากในยุคนี้ เพราะเป็นการแสดงที่รวมศิลปะหลายอย่างไว้ด้วยกัน ทั้งศิลปะดนตรี ศิลปะการแสดง ศิลปะการจัดฉาก ศิลปะการเขียนบท และสังคีตกวีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้
สมัยโรแมนติก ยุคนี้ตรงกับสมัยโรของนโปเลียนแห่งฝรั่งเศสเป็นยุคทองของศิลปะการดนตรี ความเป็นอยู่เริ่มเปลี่ยนไป นักดนตรีหรือผู้ประพันธ์เพลงทำงานเพื่อเจ้านายในราชสำนักน้อยลง ผลงานเพลงจึงเน้นความรู้สึกและอารมณ์ของผู้ประพันธ์เอง ในยุคนี้เริ่มมีการจัดแสดงที่เรียกเก็บเงินค่าเข้าชมที่เรียกว่าจัดคอนเสิร์ต ลักษณะดนตรีในยุคนี้มีทั้งดนตรีเพื่อศิลปะ ดนตรีบรรยายเรื่องราว ดนตรีที่แสดงความเป็นชาตินิยม มีการนำคอร์ดที่มีเสียงไม่กลมกลืนมาใช้มากขึ้น เน้นความดัง เบา และเทคนิคการเล่นที่ยาก สังคีตกวีที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีได้แก่ ปีเตอร์ อิลิช ไชคอฟสกี โยฮันเนส บรามส์ ฟรานซ์ ชูเบิร์ต ฟรีเดริก ฟองชัว โชแปง โรเบิร์ต ชูมัน
ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงปัจจุบัน หลังจากดนตรีในยุคโรแมนติกผ่านไป ความเจริญในด้านต่างๆก็มีความสำคัญและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา ยุคนี้สังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตและมีอิทธิพลต่อดนตรีเป็นอย่างมาก และเป็นยุคของการทดลองเพื่อการค้นหาความแปลกใหม่ ดนตรีในยุคคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้กล่าวได้ว่าเป็นลักษณะของดนตรีที่มีหลายรูปแบบ มีการใช้บันไดเสียงมากกว่าหนึ่งบันได ในขนาดเดียวกันที่เรียกว่า โพลีโทนาลิตี้ ในขณะที่การใช้บันไดเสียงแบบ สิบสอง เสียงเรียกว่า อะโทนาลิตี้ เพลงในลักษณะนี้ยังคงใช้เครื่องดนตรีที่มีมาแต่เดิมเป็นหลักในการบรรเลง อย่างไรก็ตามการจัดโครงสร้างของดนตรียังคงเน้นที่องค์ประกอบสี่ประการเหมือนเดิม คือ ระดับดนตรี ความดังเบาเสียง ความสั้นยาวของโน้ต และสีสันของเสียง